สวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ชมครับ มื้อนี้ ผมอยู่ที่บ้านโคกก่องนะครับตำบลหินตั้ง อำเภอบ้านไผ่จังหวัด ขอนแก่นครับ มาชมสวนของ คุณพ่อเฉลิมนะครับสวนองุ่นครับ เกษตรผสมผสาน หลักๆก็คือองุ่นครับพี่น้ององุ่นภาคอีสาน
สิลงไปเรื่อยๆ
น่าสิเป็น สวนแรกและสวนเดียวในอำเภอบ้านไผ่
สิทยอยลงอย่างอื่นนำ
เพราะว่าสวนอื่นก็ยังบ่ทันได้เห็นนะครับ คิดว่าสิเป็น สวนแรกสวนเดียวในอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับให้เมืองบรรยากาศซะก่อน นี่ครับคุณพ่อเจ้าของสวนก็ใจดีครับ
เออ
แวะเข้ามาเยี่ยมชม แวะเข้ามาชิมได้ยินดีต้อนรับตลอดเวลานะครับ
ครับครับตลอดเวลา
เป็นบัวพันธุ์หยังครับเนี่ย
<laughs> เออพันงวงช้างมั้ง
บัวมันยาวมันคือง่วงสร้างเนาะ
เออเลยตั้งพันงวงช้าง
นี่ครับ พืชผักสวนครัวนะครับ
สิเพิ่มไปเรื่อยๆแหละ
ครับ
ผมก็เฮ็ดได้สิบกว่าเดือน เอาเลยลงของงุนก่อน
อ๋อเพิ่งทำเพิ่งทำสวน
เออ เออ
ได้สิบกว่าเดือนแม่นบ่ครับ
แม่นแหละ
ก็มาลองกับองุ่นเลยเป็นพืชที่คนคิดว่าปลูกยากที่สุดแหละเนาะ
อ่าอันแรกเที่ยวลงอ่าอ่าฮะ ลององุ่นก่อน
ครับ
พอ
ถือว่าได้ผลดีเลยเด้ครับเนี่ย
คิดว่าดีเนาะ
แม่น
อืม
นี่ครับบักบวบ นี่คือทางเข้าสวนครับก็สิเป็น
อ่า
ข้างข้างทางทั้งสอง ฝั่งเนาะครับก็สิเป็นพืชผักสวนครัว
ครับ
หลักๆก็คือบักบวบ
<laughs> ตอนนี้
นี่ครับ ก่อนสิเข้าไปชมสวนองุ่นก็สิได้เห็น บักบวบนะครับแล้วก็กล้วยต้นกล้วยโอ้กล้วยกำลังหน่วยงามพี่น้อง เดี๋ยว
กล้วยมีมะม่วงมี
เดี๋ยวพาไปเมือง กล้วยกับหน่วยงามหน่วยสอหน่วยใส นี่ครับ กล้วยพันธุ์หยังครับเนี่ย
เออน้ำว้าแต่ว่ามันกลายพันธุ์
อ๋อ ครับ กล้วยน้ำว้าครับ
แต่ก็ก็ลองลงอิหยังก่อน
หอมทองมีสอง
หอมทองสองต้น
ครับ
ทองยังไม่เยอะ
อันนี้คือสอง ฝั่งทางก่อนสิเข้าไปไปภายในสวนองุ่น ก็สิมีบวบนะครับ บวบ
<laughs> แต่ก่อนปลูกถั่วงามเด้
อ๋อ
ข้างถั่วห้าง
ครับก็สิเป็นพืชผักสวนครัวหน่วย ใหญ่หน่วยยาวเลยครับ แล้วก็ย่างเข้ามาเรื่อยๆก็สิได้ ชื่นชมแล้วก็สัมผัสกับ สวนองุ่นครับ พี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเลาะนะครับพาเลาะภายในสวนเพิ่น
ครับสวัสดีครับ มื้อนี้มาเยี่ยมสวนพ่อเหลิมสวนองุ่นเพิ่นอยู่ที่บ้านโคกกองอำเภอบ้านไผ่ อยู่ต่อเขตไอ้กุดลังนี่ล่ะติดกับโรงน้ำทาราทีพครับ แล้วสวนองุ่นเพิ่นปลูกอยู่นี่นี่ สามร้อยเจ็ด เจ็ดสิบห้าต้นกำลังออกหมากออกผลครับ มาเยี่ยมของเพิ่นก็ดี เพราะว่ามัน พื้นที่ทำเลดินดี ดินเพิ่นงามดี และก็ดินของเฮาคันเฮาปรับปรุงทุกอย่างได้ มันก็ดีทุกๆ พื้นที่ล่ะครับ แล้วบาดนี้แค่ลำโขงเขามานี่ก็มาดูแลให้เพิ่น มาเบิงมาบอก ให้ความรู้เพิ่นที่การปลูกองุ่น เพราะว่า สวนนี้เป็นของพ่อเหลิม แคนลำโขงเขามาดูแลให้ จนได้หมากได้ผลแล้วก็ว่าสิเปิดสวนอยู่เดือนมีนาครับ เบิ่งการที่ว่าผลของมันนี่ คิดว่าเดือนมีนาเปิดสวนได้ แต่เดี๋ยวนี้ กำลัง เป็นหมากสวยงามดี แล้วให้พ่อแม่พี่น้องเฮานี่ก็เข้ามาเบิ่งสวนอีพ่อเหลิม สวน โคกกองสวนเกษตรครับ ตั้งอยู่พื้นที่บ้านโคกกอง มาเบิ่งได้มาชมได้ครับ
อันที่เราเห็นอยู่ในภาพตัวนี้องุ่นพันธุ์หยังพ่อ
ไอ้นี่พันธุ์ไอ้ไว้มะละกา พันธุ์นี่พันธุ์ไว้มะละกา หน่วยเลี้ยวครับ หน่วยเลี้ยว ถ่ายลูกดก ผลดีหวาน แต่มีเม็ดครับ ตัวนี้มีเม็ด มีเม็ด เฮากะ เป็นที่นิยมของตลาดคือกันครับ
แค่น พาย่างชมเลยนะครับ นี่นี่คือเจ้าของสวนนะครับ
ครับครับครับ
คุณคุณพ่ออีหยังครับ
<laughs> เออเฉลิมเฉลิม
คุณพ่อเฉลิมครับ
ครับ คุณพ่อเฉลิมนะครับ
ครับ ครับ
ใจดีครับพี่น้องคุณผู้ชม
เออ
แวะเข้ามาเยี่ยมชมมาชิมได้เนาะ
เนี่ยมาได้มาได้ตลอด
ครับ แต่ว่าผู้ที่มาซอยดูแลสวนก็คือคุณพ่อแค้น
อือหือ
เป็นผู้ เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับการปลูกองุ่นในภาคอีสานเฮาเนาะ เดี๋ยวให้คุณพ่อทั้งสองพาย่างชมสวนนะครับ
ได้ได้ครับได้
หาเชิญเลยครับสิ
ครับไป อยากมาหามุมมันงามๆหาทางนี้ครับนี่มาชมสวนทางนี้ ทางนี้ก็ออกหมากผลได้ดีครับ ช่อเงา งามดี ลูกกำลังสีใหญ่ กำลังตรงแต่เวลาไข่มันแน่นไข่มันแน่นเขาก็ต้องแกะออกนะครับเด้อหาลูกที่ว่ามันน้อยๆแกะออก เก็บออก ลูกน้อยที่สุดเขาเอาออกครับมันแน่นหลายมันสิแตกมันสิ มีผลเสียคือลูกน้อยๆแบบนี้ น้อยๆแบบนี้ครับเขาเอาออกเลย อย่างเช่น แบบนี้ครับนี่ อย่างเช่นแบบนี้นี่มันน้อยนี่ครับ น้อยเขาเอาออกเขาบ่ต้องให้มันไปแย่งอาหาร เพราะว่าการแย่งอาหารนี่มันสิเฮ็ดให้ลูกซุมนี้ บ่สมบูรณ์ คือจังตัวนี้กับประมาณจัก ครึ่งกิโลได้ในเมื่อเขาได้ เก็บได้ตัด พวงนี้ ก็สมบูรณ์ดี สมบูรณ์ดีเลยพวงนี้ นี่แหละครับพี่น้องมาชมสวนครับเข้ามาทางมุมทางนี้ครับ มาทางมุมไอ้ บิวตี้ฟิเลต มาเอาพวงนี้มา นี่ นี่คือบิวตี้ฟิเลต กำลังที่สุกแล้วครับ กำลังที่สุกพร้อมที่สิ ชิมได้ตัวนี้ไล่เมล็ดครับบิวตี้ฟิเลต คือพวงนี้ครับ มันมีอยู่สองพันบิวตี้ฟิเลตกับไว้มะละกา ตรงนี้กับบิวตี้ฟิเลตคือกันครับนี่กำลัง กำลังสิสุกครับเอิ้นบ้านเฮาเพิ่นว่าพันไข่ป่า เนี่ยนะ บิวตี้ไข่ปลา คือพันนี่นะครับเด้อมันสิน้อยมันก็สิซ้ำไข่ปลาเฮานี่แหละครับ แต่มันบ่น้อยคือไข่ปลาดอกมันก็ใหญ่กว่าไข่ปลาอยู่นี่ครับ คือจังสี่ นี่ ตัวนี้บิวตี้ฟิเลต ครับ นี่เดี๋ยวพาไปชมมุมทางตะเวนออกครับบ้านครับปลาครับ นี่เดี๋ยวเอามาดองมา ที่บิวตี้ฟิเลตคือกันครับ
มันจั่งสิไป
กำลังที่สุกครับ แต่เขาเห็นหน่วยน้อยๆมันเขาเขาออกหรือว่ามันแน่นแบบนี้เขาหาเอาหน่วยน้อยออกครับนี่หน่วยนี้น้อยแบบนี้เอาออก เขาดิถิ่มเพราะว่ามันจังสิบ่แน่นมันจังสิบ่แย่งอาหารกันคือเขาเห็นหน่วยน้อยๆมันเอาออกเลยนี่คือหน่วยน้อยๆแบบนี้เอาออก เอาออกถิ่มนี่นี่คือตัวนี้ พร้อมที่สิชิมได้ กินได้แล้ว พวงนี้กำลังเข่าสีครับ เป็นสิ่งที่เป็นอันที่ดีที่สุดเลย ฟังฟังพูดไป นี่ คือพนักงานเพิ่นกำลัง เอาออกกำลังรีลูกออก เขาเอิ่นว่าซอย บ่ให้มันแน่น ถ้ามันแน่นหลายลูกมันสิแตก
โอ้งาม
อ่ะ อ่ะ นี่แหละครับส้มสวน
พ่วงพ่วงหนึ่งนี่ก็ว่ามันสิได้
เป็นกิโล
หลายขีดอยู่บ่นี่
ได้หลายขีด มา
พ่วงใหญ่เนาะ
มาเบิ่งบิวตี้ บิวตี้มาทางนี้บ้าน
นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศดีครับร่มรื่น
บรรยากาศ หนึ่ง ให้มี
แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ
ให้มีน้ำหรือมีบ่อน้ำหรือว่ามีบาดาลที่เขาเจาะไว้ ปัจจัยคือน้ำนี่แหละครับ การปลูกองุ่น ตัวนี้ บิวตี้ฟิเลตครับกำลังสิเข่าสีนี่ครับ
เอาเด้อ
กำลังสิเข่าสี นี่ กำลังสิเข่าสีสวยงามดีครับเนี่ย นี่กำลังเข่าสีกำลังสีสุกคือซุ้มนี่นะครับเด้อนี่ นี่ สวยงามดีสองพวงนี่ตกเข้าไปประมาณจักสองกิโลกว่าๆครับ นี่ตัวนี้ นี่ ซุ้มเฮา เห็ดซุ้มเฮาปลูกดูแลมันดีมันก็งามแบบนี้แหละครับ อย่างเช่นคือนี่มันกำลังสุกกำลังสิสุกแต่ว่าเปิดสวนนี่เดือนมีนานะครับเด้อ เดือนมีนา หรือว่ามีการคาดเคลื่อนจังไหนเดี๋ยวสิแจ้งไปอีกที่หนึ่ง ให้มันนั้น เห็นผลมากกว่านี้สักกัน ครับมาชมสวนครับ ครั้งนี้ครับนี่กำลัง กำลังเริ่มสุกกันแล้ว เริ่มสุกหลายครับมาเลยครับ ขันมาบ่ถือ โทรหาแคนลำโขงครับ เดี๋ยวบอกทางครับ แคนลำโขง บอกทางให้ครับ เข้ามาสวนนี่อยู่จังหวัดขอนแก่นแต่ขึ้นอำเภอบ้านไผ่ ติดกับเขตสารคามคืออำเภอบ่อคือคืออำเภอกุลัง ครับ ทางนี้กำลังสุกสวยงามดีลูกดกดี งาม ท่านสนใจว่าอยากปลูกอยาก เฮ็ด ครับมีต้นกล้าให้ สั่งได้ครับต้นกล้าครับ Beauty Fillet มีถูกหมอง สั่งมาเลยกับแคนลำโขงครับเบอร์โทรศูนย์เก้าสาม ห้าเจ็ดสองห้าสี่หนึ่งสองครับ อ้าวมามุมทางนี้ครับ มามุมทางนี้ นี่มุมนี่ คือสุกแล้วก็มีครับ นี่ หน่วยมันจะเป็นสีดำครับ
ว่ามันสิเน่าแล้วบ่
ครับ
เน่าบ่
บ่ นี่ ลูกมันสิใหญ่ขนาดนี้ละครับ เดี๋ยวจะชิมเบิ่งครับ หวานกรอบดีครับบ่มีเม็ด
หวานแล้วบ่
นี่แหละครับ สวน มองนี้มันเป็นในบิวตี้ฟิตเลส กำลังละครับ มีหน้าเปิดสวนได้
อันนี้อันนี้มันสิเน่ายังอ่ะ เหรอยังแน่นอยู่วะ
จองเด้อเพิ่นอ้ายนะ
อะไรก่อน
อืมครับ หวานกรอบดีครับไล่เม็ดครับ นี่คือ
อ้าว คนมากก็สิชิมเรื่อยตัว มันบ่เหลือดอก
มาชิมเมืองครับ ชมสวน
เออพวกพวกนี้ให้ชิมได้
ชิมองุ่นของภาคอีสานเรา
เออมาชิมพวกนี้ได้
ครับ ลูกดก
อืม
สวยงามดี
แต่ว่าอั่นมีนานี่คือผลผลิตมันสิออกออกเต็มที่เลยแม่นบ่
ครับ เพราะว่าพี่หน้าผลผลิตออกเต็มที่เลยครับ
ประมาณวันที่เท่าใดครับ
ทั้งสวน ประมาณวันที่สิบเจ็ดสิบแปดครับ
กลางเดือนนะช่วงกลางเดือน
ครับผม ประมาณสิบเจ็ดสิบแปด แต่ก็มาชมก่อนก็ได้เด้อครับ เด้อ พากันมาชม ทางนี้ลูกดกสวยงาม ทุกๆมอง ลูกมันสิเป็นแบบนี้เบิดแล้วครับ งามเขาสีเขาสีได้ดี ต้องการปลูกต้องการ อยากเฮ็ดให้คำแนะนำได้ครับ ถ้าอยู่ใกล้ซอยดูแลครับ ถ้าอยู่ไกลก็จำเป็นละครับ ให้ได้แก่คำแนะนำถ้าอยู่ไกลถ้าอยู่ใกล้นี่ก็ เขามาดูแลซอยได้ครับแทนลำโขงนะครับเด้อ อันนี้ก็บิวตี้ฟิเลต พันไข่ปลาครับ ทุกส่วนของ อีพ่อหรือเฮานี่กะ คิดว่าสวยงามดีครับ ได้ผลผลิตดี ผลผลิตออกมาเป็นที่พอใจ
พ่วงขนาดนี้กำลังพอดีบ่ ทั้งห้าแบบ
กำลังพอดีเลยครับ
ต้นไหนนะ
บน ครับชมสวนแล้ว ก็ให้ มาชมเมืองเด้อครับไผบ่ทันได้เบิ่งได้ดูให้มาเบิ่งสวนอีพ่อ ของเฮานี่ล่ะครับ เพิ่นปลูกตั้งแต่มีนาครับเพราะว่านี่ กับมีนานี่ก็ได้เก็บแล้วครับครับ ได้เก็บผลผลิตของเฮาเก็บผลผลิตแล้วประมาณจัก สองเดือนก็สิได้เอาผลผลิตอีกก็สิได้ไปเก็บประมาณหลังๆเมษาครับ อีกชุดหนึ่ง
อยากสิบอกเพิ่มเติม
ครับ
วิจารณ์กันหา
ครับ
คุณตุลเพื่อนร่วมงาน
ครับ
สองคนนี่เก่งกว่าผมอีก
ครับ
<laughs> มามีปัญหาหยังก็ถามได้เลย
ครับ ถ้าหากว่าพี่น้องคุณผู้ชมเบิ่งคลิปแล้ว อยากสิติดต่ออยากได้ช่องทางการติดต่อ หรือว่าช่องทาง อ่า อยากสอบถามเส้นทางสิล่ะที่สิมาสวนเฮาอยากให้ คุณพ่อช่วยแนะนำแล้วก็บอกช่องทางการติดต่อหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับเส้นทางการเดินทางมาเนาะ
ครับ ครับให้พ่อเริ่มเป็นคนบอกเส้นทางครับเพิ่นรู้จักเส้นทางดีครับ
อื ม เอ่อเส้นทางก็ มันอยู่บ้านโคกก่องเนาะเขตแดนมหาสารคามกับขอนแก่น คือใกล้กันนั่นคือบรมเอ้ยกุดรังกับบ้านไผ่บ้านโคกก่อง มีทางเข้าอยู่ริมเอ่อโรงน้ำแข็งธาราทิพย์บ่
สารทิพย์
ธาราทิพย์เนาะ
โรงน้ำแข็งสารทิพย์
ก็บ่ไกลดอกถ้ามาจากขอนแก่นหรือกรุงเทพก็สามแยก เอ่อป้ายสารคามนั่นแหละ ถ้ามาสารคามก็มาบลบือ แล้วถึงกุดรังแล้วก็เลี้ยวเอ่อเลื่อยไปเลี้ยวหน้าวัดกลับมา ถ้ามาจากทาง
ทางบ้านไผ่
เอ่อขอนแก่นหรือกรุงเทพบ้านไผ่ ก็แวะเขาว่าซ้ายมือได้เลยมีป้ายติดไว้อยู่
ครับหมายหมายเลขโทรศัพท์ช่องทางการติดต่อ
เอ่อหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์เก้าหก เก้าเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าหกเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง
เปิดสวนนี่ให้เข้าชมฟรีบ่ครับ
ชมฟรีชมฟรีทุกอย่าง
ครับเข้าชมฟรีแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้องุ่นกลับก็
อ่าฮะ
คิดว่าสิขายในราคากิโลละประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าตลาดหน้าสวนนี่เห็นบอกว่าเป็นร้อยห้าสิบ
ครับสดๆจากหม้องนี้เลยเนาะ
อ่ะ เป็นสดๆตัดเองได้เลือกเองได้อ่าฮะอ่าฮะ
ตัดเองเลยเนาะเลือกเอง ครับ
สำคัญที่สุดก็คือบ่อยากเรียกอาจารย์หรอกไปเรียกครูแคนนะ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เฮ็ด พอเวลาไปเบิ่งสวนเพิ่นทีแรกก็คุยกันง่ายๆว่าเอออยากสิเฮ็ด ไปเบิ่งให้บ่เพิ่นก็ตกลงรับปากเฮ็ดให้ แล้วก็มาดูแลตลอดจนทุกเท่าทุกมื้อนี้
ครับ ถ้าหากว่าใครสนใจ ต้องการเบี้ยต้องการเอาไปปลูกนะครับ เด้อติดต่อมาทางแคนลำโขง คือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดสามเอ้ยศูนย์เก้าสาม ห้าเจ็ดสองห้าสี่หนึ่งสองของแคนลำโขงนะครับ เด้อย้ำครับ ศูนย์เก้าสามห้าเจ็ดสองห้าสี่หนึ่งสองต้นกล้าต้นเบี้ย ถ้าบ่อยู่ไกลไปดูแลซอยได้ แต่ถ้าหากว่าอยู่ไกลให้คำปรึกษาพร้อมที่มีคำแนะนำการใช้ฮอร์โมนนำอีกครับ การใส่ปุ๋ยครับติดต่อมาได้เลยครับ สวนนี้เป็นสวนที่พ่อเหลิมอยู่ขอนแก่น เขตบ้านไผ่ติดเขตครับกุดลัง ให้มาชมครับสิเปิดสวนประมาณวันที่สิบเจ็ด สิบแปดมีนาครับ มาชิม มาเบิงแล้วก็เข้ามาอยู่ในสวนแล้วชิมซะก่อนครับ จังคอยซื้อจังคอยหากัน